สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแบบจำลอง Generalized ARCH หรือเรียกสั้นๆว่า GARCH หลังจากที่เราสร้างแบบจำลอง Conditional Mean แล้ว เราต้องการที่จะทดสอบว่าเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มส่วนที่เป็น ARCH Q เข้าไปในแบบจำลองหรือไม่ หรือที่เราเรียกว่าเป็นการทดสอบ ARCH Effect โดยที่หลังจากที่เราทดสอบแล้วพบว่าเราจำเป็นต้องเพิ่มในส่วนของ ARCH Q เข้าไปในแบบจำลอง คำถามต่อไปก็คือว่าเราควรจะเลือกค่า Q นั้นยาวขนาดไหน โดยที่เครื่องมือหนึ่งที่เราใช้ในการเลือกตัว Q ก็คือตัว เอ ไอ ซี หรือ บี ไอ ซี ซึ่งในทางปฏิบัติเรามักจะพบว่าค่า Q ที่เรามักจะเลือกมักจะเป็นค่าที่สูงมาก ซึ่งในการสร้างแบบจำลองเราทราบว่าเวลาที่เรามีตัวพารามิเตอร์ที่เราต้องประมาณค่ามากนั้น ก็จะมีปัญหาในเรื่องของตัวประมาณค่า ดังนั้น Bollerslev ในปี หนึ่งเก้าแปดหก ก็ได้เสนอว่าในแบบจำลองในส่วนที่เป็น conditional variance เราอาจจะเติมในส่วนของค่า lag ของตัว conditional variance คือตัว sigma t ลบหนึ่งกำลังสอง sigma t ลบหนึ่งกำลังเอ่อลบสองกำลังสองไล่ไปเรื่อยจนถึง sigma t ลบ p ยกกำลังสองในส่วนสมการตรงส่วนสีแดงตรงนี้เพิ่มเข้าไป ซึ่งในการที่เพิ่มตัว lag ของ conditional variance เข้าไปนั้น เราเรียกแบบจำลองนี้ว่าเป็น generalized ARCH หรือเรียกสั้นๆว่า GARCH order พี คิว P คือเป็น lag ของ epsilon t กำลังสอง ส่วน P ก็คือ lag ของ conditional variance ในแบบจำลองดังกล่าว เรามาดูคุณสมบัติว่าการที่เราใช้แบบจำลองดังกล่าวนั้น ส่งผลอย่างไรต่อคุณสมบัติของแบบจำลอง ซึ่งในที่นี้ถ้าเราดูในส่วนของ GARCH หนึ่ง หนึ่ง ก็คือว่า sigma t ยกกำลังสองเท่ากับ omega บวกด้วย alpha หนึ่ง epsilon t ลบหนึ่งกำลังสองบวก beta หนึ่งคูณกับ sigma t ลบหนึ่งกำลังสองในขณะที่เรายังใช้สมการเชื่อมเหมือนเดิมก็คือ epsilon t เท่ากับ z t sigma t เราจะสามารถทดสอบเอ่อสามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวค่าเฉลี่ยตัว conditional mean unconditional mean ของ epsilon t มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ด้วยวิธีการที่เราเคยใช้ในการพิสูจน์ในกรณีของ ARCH เช่นเดียวกันเราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าตัว conditional mean ของ epsilon t มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าตัว unconditional variance ของ epsilon t มีค่าเท่ากับ omega ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ alpha หนึ่งลบ beta หนึ่ง แล้วเราก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าตัว conditional variance ของ epsilon t ก็คือตัว sigma t ยกกำลังสอง ซึ่งแสดงด้วย GARCH หนึ่ง หนึ่ง ดังสมการข้างบน เราสามารถที่จะพพิจารณาค่าของพารามิเตอร์ที่เป็นไปได้ในที่นี้ เงื่อนไขที่ค่าพารามิเตอร์ต้องเป็นก็คือตัวโอเมก้าจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ อัลฟาหนึ่งมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ เบต้าหนึ่งมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ซึ่งในกรณีดังกล่าวก็จะทำให้ตัว conditional variance มีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ในขณะเดียวกันตัวอัลฟาหนึ่งบวกเบต้าหนึ่งจะต้องมีค่าน้อยกว่าหนึ่งซึ่งจะทำให้ค่า variance ตัว conditional variance ของ epsilon t มีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน และในการสร้างแบบจำลอง เมื่อเราใส่ตัว conditional variance ในรูปของ GARCH ซึ่งโดยปกติเราอาจจะใช้ตัว A I C หรือ B I C ในการเลือก order ของ GARCH ได้เช่นเดียวกันกับในกรณีของ ARCH Q model อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติเวลาที่เราไปเจอข้อมูลส่วนใหญ่ ในงานที่ผ่านมาเราพบว่าแบบจำลอง GARCH หนึ่ง หนึ่ง มักจะเป็นแบบจำลองที่เหมาะสมในการที่เราจะใช้อธิบายในส่วนของ conditional variance ซึ่งอย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติเวลาที่เราเพิ่มในส่วนของ GARCH เข้าไปในแบบจำลอง เราก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบแบบจำลองหลังจากที่เราประมาณค่าในกรณีแรก หลังจากที่เราประมาณค่าแบบจำลองแล้ว เราต้องทดสอบว่าแบบจำลองนั้นเพียงพอในการอธิบาย conditional mean หรือไม่ ซึ่งในกรณีดังกล่าว เราสามารถที่จะทำได้โดยจากข้อสมมุติที่เราสมมุติว่าตัว Z T นั้น distribute เป็น white noise มี mean เท่ากับศูนย์ variance เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าจากสมการเชื่อมซึ่ง epsilon t มีค่าเท่ากับ Z T คูณกับ sigma t ตัว Z T นั้นก็จะมีค่าเท่ากับ epsilon t ส่วนด้วย standard deviation sigma t หรือตัว Z T นั้นก็คือการที่เรา standardize ตัว error นั่นเอง ซึ่ง standardized error ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติเป็น white noise มี mean เท่ากับศูนย์มี variance เท่ากับหนึ่ง ซึ่งในการทดสอบว่าแบบจำลองเพียงพอที่จะอธิบายตัว conditional mean หรือไม่ เราก็สามารถทำได้โดยการตั้งสมมติฐานหลักว่า standardized error term epsilon t หารด้วย sigma t เป็น white noise ซึ่งกรณีดังกล่าวก็จะแสดงว่าตัว error term ที่เรา standardize แล้วไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกัน แสดงว่าแบบจำลองเพียงพอในการอธิบายตัว conditional mean อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติเราไม่ทราบค่า error term รวมถึงตัว standard deviation conditional standard deviation ดังนั้นเราก็จะใช้ตัว residual หรือ epsilon t hat แล้วก็ค่าประมาณของตัว conditional standard deviation หรือ sigma t hat เพื่อที่จะสร้างตัว standardized residual หรือใช้สัญลักษณ์แทนก็คือ C T hat ดังนั้นเราจะทดสอบว่า ซี ที hat เป็น white noise หรือไม่ก็ใช้ตัวทดสอบ Ljung-Box test กับตัว standardized residual ซึ่งหากเราไม่สามารถปฏิเสธสมมติฐานหลักได้ แสดงว่าแบบจำลองที่เราใช้ในการอธิบาย conditional mean เช่น ARMA พี คิว เพียงพอในการอธิบายตัว conditional mean การทดสอบอันที่ สอง ที่เราจำเป็นต้องทดสอบก็คือในส่วนของตัว conditional variance ที่เราใส่เข้าไป เช่น GARCH หนึ่งหนึ่ง นั้นเพียงพอในการอธิบาย conditional variance หรือไม่ เราก็ใช้แนวคิดจากการทดสอบ ARCH effect ซึ่งคือการทดสอบตัว residual กำลังสอง ในที่นี้เราจะทดสอบตัว standardized residual กำลังสอง ว่าเป็น white noise หรือไม่ ซึ่งถ้า standardized residual square เป็น white noise ก็แสดงว่าไม่มี ARCH effect ซึ่งเราสามารถใช้ตัว Ljung-Box test ในการทดสอบ standardized square residual และถ้าเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธสมมติฐานหลักได้ ก็แสดงว่าตัว standardized square residual เป็น white noise หรือเราจะพูดอีกอย่างได้ว่าตัว GARCH พี คิว คิว พี ที่เราเลือกเพียงพอในการอธิบาย conditional variance ส่วนการทดสอบอันที่ สาม ก็คือว่าในการประมาณค่าแบบจำลอง GARCH เราจำเป็นต้องสมมุติการแจกแจงของ แซด ที ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ซึ่งโดยทั่วไปในกรณีปกติ default ของเราก็จะสมมุติว่า แซด ที มีการแจกแจงแบบ normal distribution ซึ่งเราก็สามารถที่จะทดสอบ normality test กับตัว standardized residual ว่าตัว แซด ที นั้นเป็น normal distribution หรือไม่ ซึ่งถ้าหากเราปฏิเสธสมมติฐานหลักก็แสดงว่า แซด ที นั้นไม่ได้มีการแจกแจงแบบปกติ ซึ่งในกรณีดังกล่าว เราก็จำเป็นที่จะต้องปรับแบบจำลองของเราให้มีการแจกแจง ซึ่งอาจจะมีลักษณะที่คล่องตัวกว่า มี flexible กว่าการแจกแจงแบบปกติ ซึ่งส่วนใหญ่ข้อมูลทางการเงินมักจะมีลักษณะที่เป็นหางอ้วนกว่าการแจกแจงแบบปกติ การแจกแจงที่เราอาจจะสมมุติได้อย่างเช่น การแจกแจงแบบ T ซึ่งขนาดของหางระบุด้วยตัว degree of freedom ของการแจกแจงแบบ T ซึ่งยิ่งค่า degree of freedom มากขึ้น การแจกแจงก็จะมีลักษณะที่เข้าใกล้กับ normal การแจกแจงแบบ generalized error distribution ซึ่งขนาดของหางจะระบุด้วยค่า parameter v หลังจากที่เราได้ตรวจสอบแล้วว่าแบบจำลองมีความเหมาะสมในการใช้อธิบายทั้ง conditional mean และ conditional variance เราสามารถที่จะใช้แบบจำลองดังกล่าวในการพยากรณ์ทั้งในส่วนของตัว conditional variance และ conditional mean เรามาพูดถึงตัว conditional variance ซึ่งใช้แบบจำลอง GARCH ในการอธิบาย ในที่นี้สมมุติว่าเราใช้แบบจำลอง GARCH หนึ่ง หนึ่ง ในรูปดังกล่าว เราจะเห็นได้ว่าในการพยากรณ์ไปข้างหน้า หนึ่ง คาบ โดยที่เรามีข้อมูลอยู่ณคาบที่ h เราสามารถที่จะเขียนตัว conditional variance ใน period ที่ h บวกหนึ่งได้ดังสมการดังต่อไปนี้ ซึ่งเราก็ใช้วิธีการเดียวกันในการสร้างการค่าพยากรณ์ที่ผ่านมา คือการ take conditional expected value ของค่าดังกล่าว โดยใช้ข้อมูลใน period ที่ h ดังสมการดังต่อไปนี้ เราก็จะเห็นได้ว่าในพจน์ดังกล่าวเมื่อเราแทนค่า sigma ht บวกหนึ่งยกกำลังสองด้วย GARCH หนึ่ง หนึ่ง ลงไป เราก็จะเห็นได้ว่าณ period ที่ h ตัวแปรในในวงเล็บทุกตัวเป็นตัวที่เราทราบค่าณ period ที่ h แล้วก็ค่าคงที่ ดังนั้นเมื่อ take expected value เราก็จะได้ค่าพยากรณ์ไปข้างหน้า หนึ่ง คาบของ conditional variance ดังสมการดังต่อไปนี้ ซึ่งเราอาจจะใช้สัญลักษณ์แทนตรงนี้ว่าคือ sigma ht h บวกหนึ่ง given h hat ยกกำลังสอง ในขณะเดียวกันแบบจำลอง GARCH ยังสามารถที่จะใช้ในการคำนวณความผันผวนในช่วงเวลาที่เราประมาณค่าหรือ in sample โดยในที่นี้ตัว sigma hat t ยกกำลังสองหรือ conditional variance ณ period ที่ t ก็จะเท่ากับ omega บวกด้วย alpha หนึ่งคูณกับ epsilon t ลบหนึ่งกำลังสองบวก beta หนึ่งคูณกับ sigma t ลบหนึ่งกำลังสองดังนั้นเมื่อเราแทนค่าตัว error term และ conditional variance ใน period ที่ผ่านมา เราก็จะสามารถได้ค่า conditional variance ในแต่ละ period ซึ่งใช้เป็นตัวแทนของค่าความผันผวนณ period ที่ t นอกจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ค่า conditional variance ที่เราได้จากแบบจำลอง GARCH ในการสร้างค่าพยากรณ์แบบช่วง ซึ่งในหัวข้อที่ผ่านมาเวลาเราสร้างค่าพยากรณ์แบบช่วง เราได้ค่า conditional mean ค่าพยากรณ์ conditional mean y hat h บวกหนึ่ง given h ออกมาแล้ว เราก็บวกลบด้วย t จากตารางคูณกับค่า standard deviation ของ forecast error ซึ่งจะมีค่าคงที่ในในทุก period อย่างไรก็ตามในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ค่าประมาณของ conditional standard deviation คือ sigma h บวกหนึ่ง hat given h ตัวนี้ ซึ่งก็จะมีค่าที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นมีความแปรปรวนมากหรือน้อย เพราะฉะนั้นค่าพยากรณ์ที่ได้ก็จะมีช่วงที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับระยะเวลาของข้อมูลที่เรากำลังพิจารณาอยู่ ซึ่งจะทำให้มีความแม่นยำมากขึ้น